วันนี้มาเจอกับ Zoomer X Zoomer X ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ เปลี่ยนอะไรก็ไม่จบ มีปัญหาจุดหนึ่งครับ ตรงนี้สายไฟเส้นออกจากฟิวส์คอยล์มันขาด มันขาดข้างในครับ ขาดตรงจุดสายรัดยึด สายรัดมันขาดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้ดู มันขาดตรงนั้นครับ จุดที่เขารัดมันขาด เป็นแนวทางครับ ใครที่หาไม่เจอก็ลองดูจุดนี้นะครับ คันนี้ก็ใช้เวลาหาอยู่หลายวันเลย ไอ้ที่หาหลายวันนะจอดนั่งมองมัน <laughs> ลงมือจริงๆ ไม่ถึง 20 นาทีเลย ขาดตรงนี้จริงครับ ขาดจริง เพื่อนดูนะ เพื่อนๆดูนะครับว่ามันขาดจริงไงนะ มันขาดอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นจุดที่นะ มันขาดตรงนี้เลย ขาดในครับ ขาดใน ไอเราก็งมอยู่ตั้งนาน มา จะลนให้ดู ลนเลย อ้าว จุดให้มันไหม้ไปเลย
เจอแล้ว
นี่บ่อนสายขาด จบ
จบข่าว
ต่อก็ติด อย่างง่าย หลังจากทำการต่อสายเรียบร้อย
ที่แรกไม่ติด
ไหนลองเปิดดู ยก ปิดเนี่ย จบ ลอง สตาร์ท แม่ ตึ้มเดียวติดเลย โอ้ย สตาร์ทกันตั้งหลายวัน
งมตั้งนาน
เลยงมตั้งนาน